พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทโธนะโมพุทธายะนะชาลีติ อริยทนังนาคังปูเชมิ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ธรรมะกำลังใจ จะพาทุกท่านมากราบไหว้ขอพรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดคำชะโนดสองนั่นเองค่ะ เพราะเชื่อกันว่าที่แห่งนี้มีพญานาคคอยปกปักรักษาอยู่นะคะ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนี้เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ตั้งอยู่ในตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี บนเนื้อที่ สิบหก ไร่ค่ะ จุดเด่นของวัดคือโบสถ์ไม้กลางสระน้ำและรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ ที่ไม่ได้แค่ใหญ่อย่างเดียวนะคะ แต่ต้องบอกว่าฝีมือการปั้นของช่างนี่คือระดับเทพระดับครูเลยค่ะ เพราะวิจิตรงดงามสมจริง ดูน่าเกรงขามมากๆ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เอาละค่ะ พอมาถึงที่จอดรถนะคะ เราก็จะมองเห็นตลาดของทางวัด ตลาดนี้ก็จะมีชาวบ้านมาตั้งร้านขายของ เช่น อาหาร ขนม น้ำต่างๆ หรือแม้กระทั่งดูดวง หรือจำหน่ายวัตถุมงคลค่ะ และถ้าหากว่าใครต้องการพวงมาลัย หรือบายสีสวยๆ เพื่อนำไปถวายแด่องค์พญานาคด้านใน ก็สามารถซื้อหรือบูชาได้จากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายไซส์หลายแบบแล้วแต่ถูกใจ หรือเราจะถามคนขายก็ได้เลยนะคะว่าเน้นเรื่องงานควรเป็นแบบไหนดีคะ เรื่องเงินแบบไหนดี เรื่องความรักแบบไหนดี แม่ค้าแนะนำได้จ้า หลังจากที่เราเดินเข้ามาในบริเวณวัด จุดแรกที่เราจะต้องไปกราบไหว้บูชาก็คือพระศิวลีนะคะ พระอรหันต์ผู้บันดาลโชคนั่นเอง เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเข้าไปข้างใน จุดธูปเทียนบูชาแล้วอธิษฐานจิตเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภก่อนไปที่จุดถัดไปเลยค่ะ และมาถึงจุดที่สอง จุดนี้ก็คือลานสำหรับกราบไหว้สักการะหลวงพ่อนาคปรกแก้วมณีโชติ พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ ตั้งจิตให้ดีจุดธูปจุดเทียน ขอพร ถวายบายสีกันตรงนี้นะคะ อยากเสี่ยงเซียมซี อยากตีระฆังให้ชื่อเสียงโด่งดังกังวานก็ตรงนี้เลยจ้า และก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าและพลาดไม่ได้เลยก็คือ โบสถ์ไม้กลางสระน้ำ ที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นแกะสลักพญานาคขนาดใหญ่ทั้งสี่ทิศ อยู่บริเวณสะพานที่ทอดยาวมายังโบสถ์กลางน้ำค่ะ บางองค์ก็มีสามเศียร บางองค์ห้าเศียร บางองค์เจ็ดเศียร ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นถึงรายละเอียดและฝีมือที่ประณีตเป็นอย่างยิ่งนะคะ ได้ยินมาว่าช่างปั้นนั้นเป็นช่างระดับครูช่างล้านนาเลยทีเดียว ได้มาสัมผัสของจริงคือขนลุกเลยล่ะค่ะ บริเวณสองฝั่งทางเข้าโบสถ์ก็จะมีรูปสักการะของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาด้วย องค์ท่านทั้งสองมีขนาดเท่าคนจริง ออกแบบงานปั้นขึ้นมาแบบสมจริง และดูงดงาม บารมีมากและมีเมตตาสูง เราสามารถนำบายศรีเข้ามาถวายตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด อย่าลืมแวะมากราบไหว้ขอพรบารมีจากปู่กับย่ากันนะคะ และภายในโบสถ์อันแสนงดงามนี้ ก็มีพระพุทธเมตตาธรรม ประดิษฐานเป็นพระประธานในโบสถ์ องค์ท่านเหลืองอร่ามดั่งทอง ได้กราบไหว้สักครั้งถือเป็นสิริมงคลมากๆเลยล่ะค่ะ อย่าพลาดที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรตรงจุดนี้เชียวนะคะ เมื่อกราบไหว้ขอพรองค์พระประธานภายในโบสถ์กลางน้ำเสร็จแล้ว ต่อมาก็ให้เดินกราบไหว้องค์พญานาคทั้งสี่ทิศให้ครบค่ะ เดินวนโดยรอบและจบด้วยการขอพรองค์พญานาคตรงบริเวณประตูทางเข้าออกเป็นจุดสุดท้ายเลยค่ะ ตรงจุดนี้จะมีองค์พญานาคอยู่ด้วยกันถึงสี่องค์ ได้แก่พญาอนันตนาคราช ปฐมกษัตริย์แห่งพญานาค ราชาแห่งนาคทั้งมวล ขอพรทางด้านค้าขายหรือผู้ที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ องค์พญามุจลินนคราช หรือพระยาโกนจา พระอนุชาของพญาอนันตนาคราชผู้มีอานุภาพมาก ขอพรทางด้านสติปัญญา รวมไปถึงขจัดอุปสรรคที่พบเจออยู่ องค์พญาภุชงค์นาคราช พญานาคผู้ทรงญาณวิสัย เป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวเทพ ขอพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ขจัดมนต์ขลังคุณไสยต่างๆ องค์พระยาศรีสุทโธนาคราช พญานาคแห่งพรหมประกายโลก พญานาคราชประจำองค์ท้าวสักกเทวราชผู้เรืองทรัพย์สมบัติ ขอพรทางด้านลาภลอย ถูกหวยก้อนใหญ่หรือการเงินก้อนโต ว้าว ขนลุกไหมล่ะคะ เรียกได้ว่าลูกหลานพญานาคมาที่นี่ ได้ไหว้ครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะ นอกจากโบสถ์ไม้กลางน้ำ ก็ยังมีรูปปั้นพญานาครอบสระด้วยนะคะ มีทั้งหมด สี่จุด สี่มุมด้วยกัน วิจิตรงดงามสมจริงไม่แตกต่าง แต่ละองค์ก็จะมีป้ายชื่อของท่านด้วย เผื่อเวลากราบไหว้ขอพรจะได้เอ่ยนามได้ถูกต้องค่ะ อีกฟากของวัดยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียน มีชื่อว่าแม่ตะเคียนพิมลวรรณ โดยอาจารย์รักคำรามเคยพูดเอาไว้ว่า เจ้าแม่ตะเคียนนี้ในตาเป็นประกายแวววาว ผิวพรรณงดงามเปล่งปลั่ง เพราะได้บำเพ็ญบารมีมายาวนาน มีทานบารมีเป็นที่ตั้ง จะเห็นได้ว่าผู้คนต่างแห่นำชุดไทยมาแก้บนไม่ขาดสาย ว่ากันว่าให้เลขแม่นแบบจุกๆ จนทางวัดต้องเอาชุดไทยบางส่วนไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่ขาดคุณทรัพย์ เพื่อให้เด็กๆได้ใช้ในด้านนาฏศิลป์ เพราะแทบไม่มีที่เก็บแล้วค่ะ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนี้ยังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างก็คือการนั่งวิปัสสนาของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ เราจะสังเกตเห็นว่ามีอุบาสกอุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวเต็มวัดไปหมด เพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เปิดให้ผู้คนสามารถเข้ามาปฏิบัติธรรมได้ เป็นที่ที่สงบร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา ทำให้สถานที่แห่งนี้มีลมพัดเย็นอยู่ตลอด เหมาะแก่การเดินจงกรม นั่งสมาธิ หรือสวดมนต์ภาวนาเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอแนะนำให้ทุกท่านที่เดินทางไปที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนี้ โปรดอยู่ในความสงบและสำรวม เพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ